สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้ำปั่นกะพาพี่น้องเข้าป่า เข้าป่าผักเสี้ยนอีกแล้วจ้ะ ผักเสี้ยน แล้วก็อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นป่า เป็นคือจั่งเขาเจ้าเอิ้นผักหงอก ผักหนอกแม่นบ่ค่ะ ผักหนอกเนาะ นี่คือป่าผักเสี้ยนค่ะพี่น้อง ขึ้นหลายคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ค่ะ มีแต่ยอดอวบๆ นี่ค่ะ มีแต่อวบๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ มีแต่อันอวบๆ นี่คือผักเสี้ยนนะคะ ที่เฮาเอาไปคั้นส้มนะคะ พี่น้องจ๋า คือผักเสี้ยนนะคะ นี่เลยจ้ะ ยอดอวบๆ ของผักเสี้ยนนะคะ นี่ค่ะ เอาไปคั้นส้มแซ่บเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เอาทั้งฮากทั้งโคนแล้ว เอาอ่อนๆ มันค่ะพี่น้องจ๋า มันหลายอีหลี บ่ต้องไปเก็บไกล มื้อนี้ก็อยู่ข้างถนนคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า บ่ได้เข้าป่าไกล นี่เลยค่ะ เฮาบ่ต้องเข้าป่าไกลเลยค่ะพี่น้องจ๋า คือมันเป็นป่าผักเสี้ยนที่เฮาสามารถเก็บนะคะ ที่เฮาสามารถเก็บไปคั้นส้มได้ค่ะพี่น้องจ๋า น้ำปั่นก็สิคอยเก็บนะคะ เพราะว่ามันบ่ได้เข้าไปในป่าลึกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยังอ่อนๆ อยู่ค่ะ เฮาก็เก็บก่อน ก่อนที่เขาสิแก่ถิ่มเนาะค่ะเนาะ คือแบบ ป๊าด มีแต่ยอดอวบๆ ค่ะพี่น้องจ๋า มีแต่ยอดอวบๆ อีหลี อวบๆ อันๆ อีหลี คือ นี่เลยค่ะ ป่าผักหนอกก็อยู่ใกล้ๆ ค่ะ เลิกงานมาแล้วก็มาหาเก็บผักเสี้ยนค่ะ ไปไว้ถ้าคั้นส้มค่ะพี่น้อง เพราะว่าอีกจักหน่อยก็สิบ่ได้กินเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นแก่เร็ว อีกจักหน่อยก็สิเบิดหน้ามันแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เก็บได้เฮาก็เก็บก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มีแต่ยอดใหญ่ๆ อวบๆ ค่ะพี่น้อง อวบมาก เนี่ยเขาขึ้นดอกแล้วค่ะพี่น้องจ้า เขาขึ้นดอกละนี่เลยค่ะ แต่ดอกใหญ่ๆ มีแต่อวบๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อวบๆ ทั้งนั้นเลย งามเลยค่ะพี่น้องจ๋า จักหน่อยเขาออกดอกแล้วก็สิกลายเป็นผักแก่ไปเลยค่ะ โดยปริยาย เฮาก็บ่สามารถเก็บเขาได้นะจ๊ะ ตอนนี้เขายังอ่อนอยู่ เฮาก็เก็บออกนะคะ มีแต่อันอ่อนๆ ค่ะพี่น้อง นี่เลย นี่ค่ะ ก็คือ เฮาก็สามารถเก็บได้ค่ะพี่น้องจ้ะ เก็บได้นะคะ เก็บได้ โอ้ย อ่อนคักอ่อนแน่พี่น้องจ้า ถึงออกดอกก็ยังอ่อนอยู่ค่ะพี่น้อง ก็เลยเก็บได้ค่ะ เวลาเฮาสิเอาไปคั้นส้ม เฮาก็ไปเก็บอีกทีหนึ่งนะคะ เอาก้านมันที่แข็งแน่จักหน่อยออก เพราะว่าถ้าเฮาคั้นอันที่มันแข็งมันก็สิบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ป๊าด พี่น้องจ๋า ชะเนกกะค่ะ เบิ่งแน่ หอยทากค่ะพี่น้อง หอยทากอยู่นี่ หลายๆ ค่ะ ว้าว มาเก็บผักเสี้ยน เห็นหอยทากพี่น้อง บื้ย พุ้นนะ เพิ่นกะ อุ้ย สองโตกำลังจุบๆ กันล่ะค่ะ นี่เลยค่ะ